สวัสดีครับ นะครับ สวัสดีตอนยามเช้าๆนะครับยามเช้าๆนะครับ ของวันที่ 7นะครับ วันที่7นะครับที่7มกราคม2564นะครับ ตอนนี้เราอยู่ นะครับในสวนกับไก่นะครับ นี่นะครับ ไก่ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเราตอนเช้าเนี่ยก็จะมาทำกิจกรรมนะครับ ทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ในส่วนของฉบับย่อนะครับ เล่นๆนะครับ เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับ ซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ตอนเช้าเนี่ยจะมาทำเล่นๆนะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเรามีนำพื้นที่เล็กๆนะครับ <coughs> สำหรับ ทำกิจกรรมเล็กๆนะครับ ช่วงเวลาว่างนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับ จำลองนะครับในพื้นที่ นะครับ5 ไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่เราขุดระดับหนึ่งนะครับ ขุดแล้วนะครับขุดเรียบร้อยนะครับ บางส่วนนะครับ อันนี้เขาเรียกหลุมคกนะครับ หลุมคก นะครับ เดี๋ยว อันนี้คือจุดสิ้นสุดของน้ำที่จะไหลนะครับ ตอนนี้เห็นว่าน้ำกำลังเต็มบ่อใหญ่นะครับกำลังจะไหลมาที่นี่นะครับ จะให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้หลุมคก หลุมสุดท้ายนะครับ ทางของน้ำนะครับ อันนี้ก็คือ ฉีกไปทางซ้ายนะครับถ้าหันหน้ามาจากบ่อใหญ่นะครับ หลุมคกหลุมที่2นะครับ อันนี้หลุมคกหลุมที่3นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็หลุมคกหลุมที่4นะครับซึ่งขุดเมื่อเช้านี้เองนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ตอนนั้นน้ำจะเริ่มเต็มแล้วนะครับ นะครับ น้ำจะเริ่มเต็มจากบ่อใหญ่นะครับเขาก็จะไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไหลมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะฉีกออกไปทาง ฝั่งซ้าย เสร็จแล้วก็จะมาจบที่นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะชุ่มไปด้วย น้ำนะครับ ฉะนั้น ครับตามหลักนะครับ <coughs> ศาสตร์ของพระราชาเรานะครับร.9นะครับรัชกาลที่9นะครับพระเจ้าแผ่นดินของเรานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทิศทางการไหลของน้ำนะครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเต็มบ่อใหญ่แล้วนะครับ พี่ปอจะเก็บเป็นคลิปไว้นะครับ แล้วก็ทำ before after เล่นๆนะครับ โคกหนองนาโมเดลนะครับทำเล่นๆนะครับ มาดูช้าๆนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณ3 นาทีได้นะครับ พอน้ำเต็มแล้วก็จะไหลไปนู่นเลยนะครับไหลไปตาม คลองไส้ไก่แล้วก็ไปอยู่ตามหลุมโคกต่างๆนะครับซึ่ง เราจำลองไว้นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น ปลูก พืชผักที่กินได้นะครับเป็นพวกพืชล้มลุกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น สวนชะอมเลยนะครับตรงนั้น20 ต้นเลยนะครับ ชะอม20 ต้นนะครับปลูก ทิ้งไว้นะครับ ก็จะมีน้องไก่นะครับน้องไก่แจ้ผสม ไก่ชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> เป็นผู้ดูแลนะครับสวนแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ไก่พันไข่ด้วยนะครับซึ่งซื้อไข่มันมานะครับมาฟักเอาให้ไก่ชนฟักนะครับเนี่ยฟองละ20 บาทนะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ มีมะพร้าวน้ำหอมมีฝรั่งอะไรต่างๆตัวนี้นะครับก็ นะครับมีต้นขี้เหล็กมี แคนะครับแคแดงแคขาวมีหมดนะครับ มีคลองใหญ่นะครับ ก็มีไผ่ตรงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ขี้เหล็กนะครับขนุนนะครับโอ้มีครบเลยนะครับในส่วนนี้นะครับ เข้ามาเนี่ย นะครับ <coughs> เข้ามามีครบนะครับเข้ามามีครบเลยนะครับ เดี๋ยวจะปลูกไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะครับผมครับครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ